สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ศุภาลัยพาร์ค2เนาะพหลโยธิน วันนี้แม่จะพาทุกคนมาดูนะคะว่าแม้แต่ในเมืองใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ เราก็สามารถสร้างพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารให้คนเมืองได้สะอาดปลอดภัยสวยงามอร่อยด้วยค่ะเชิญนะคะ ค่ะเราไปดูสวนผักในเมืองกันเนาะความมั่นคงทางอาหารของคนเมืองของเรากันค่ะ เห็นไหมคะกล้วยงามมากเลยกล้วยเนี่ยนะคะเขาจะออกเครือตลอดเวลาทั้งลูกบ้านพวกพี่ๆคนสวนก็ได้ทานตลอดพอเขาเริ่มแก่มากๆเขาไม่สามารถออกเครือได้แล้วเราก็เอามาทำน้ำหมักรสจืดค่ะกล้วยเนี่ยมีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะเห็นไหมคะใบนี้สวยมากเลยหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ภาคเหนือจะรู้จักดีค่ะอันนี้เขาเรียกหูเสือหูเสือเนี่ยเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเป็นพืชผักสมุนไพรอย่าง ต้นหม่อนที่ฝรั่งเขาเรียกมาเบอรี่เอามาทานเฉยๆก็ได้วิตามินซีสูงทำแยมทำอะไรได้หมดแม้แต่ขนุนเราก็มีนะคะอร่อยมากด้วยเหมือนกันเรามีสารพัดเลยค่ะถ้าจะมองไปเราจะเห็นตั้งแต่ผักขมรู้จักเปล่า ผักขมนี่คนก็กินได้แมวก็ชอบมากเหมือนกันค่ะผักขมมะละกอมีหมดเลยค่ะ ไม่รู้จักกันแล้วค่ะส่วนใหญ่เราคนเมืองเนาะเราไม่ค่อยรู้จักว่ามันคือบอระเพ็ดค่ะประโยชน์ทางยาสูงมากแต่อีกอย่างหนึ่งที่ที่นี่ใช้นะคะคือตอนโควิดเนี่ยที่เขาทำน้ำเจ็ดนางฟ้าหรืออะไรบางทีไอ้ตัวฟ้าทลายโจรไม่พอความขมเนี่ยเราใช้บอระเพ็ดแทนก็ได้ซึ่งตอนนั้นเราก็แจกไปเยอะมากตอนนี้ที่เราเอามาทำประโยชน์ได้จริงๆก็คือเอามาทำน้ำหมักลดขมเพื่อไล่แมลงค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาพบกับพี่แอนนะคะพี่ณัชยาพัฒนโกศัยค่ะพี่แอนที่เรียกว่าเป็นชาวนามหานครนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะณัฐยาพัฒนโกศัยพึ่งตนรุ่น 0.9 อาจารย์ยักษ์จะเรียกว่ารุ่นไม่เต็มเนื่องจากว่าเป็นรุ่นทดลองการอบรมก่อนที่จะเป็นรุ่นหนึ่งค่ะเลยไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่
ค่ะ <laughs> ก่อนโควิดค่ะพี่แอนมีอาชีพอะไรคะ
พี่แอนทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็ทำบริษัทไปรษณีย์ไทย
ค่ะทราบข่าวโครงการพึ่งตนเพื่อชาติจากไหนคะ
อันนี้ทราบข่าวมาจากพี่พึ่งที่มีค่ะเพราะว่า 19 เนี่ยจะยังไม่ได้มีการประกาศเป็นทางการเนาะเชิญชวนคนเมืองที่รู้จักกันให้ทดลองเรียนพี่แอนสนใจอยู่แล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์มานานมากแล้วเราก็เป็นคนต่างจังหวัดซึ่งเราคุ้นเคยกับพวกเรื่องสวนไร่นาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะกสิกรรมธรรมชาติเราเติบโตมากับแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สนใจ
พอหลังจากที่ได้ไปอบรมอะค่ะแล้วก็ระหว่างสถานการณ์โควิด-19 นะใช้ชีวิตยังไงคะให้มันรอดจากสถานการณ์
ต้องติดอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้เลยว่ามันสาหัสมากเพราะว่าคนในเมืองไม่มีผักหญ้ากินอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวหรือตลาดนัดซึ่งตอนนั้นตลาดนัดก็ไม่มีละที่อยู่วันหนึ่งพี่ก็ทานไข่เจียวแล้วเราก็มีความรู้สึกของสดเราไม่มีแล้วพริกขี้หนูสัก 3-4 เม็ดเราก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอ๊ะจำได้ว่าสมัยก่อนเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วพี่เคยขอให้พี่คนสวนเนี่ยคือเอาเมล็ดอะไรมาให้เขาปลูกอยู่ละพี่ตุ้มนะคะคนสวนคนเก่งของเราจริงๆแล้วเรามีเฉพาะตึก2มีคนสวน2คนก็จะเป็นคนช่วยดูแลแล้วก็ทำให้เขาผักเจริญงอกงามเติบโตมันจะเป็นสวนปกติก่อนคือสวนในเมืองแต่เราจำได้ว่ามันจะมีพวกนี้แทรกอยู่ก็เลยลง
อืม
ก็เห็นอยู่ล้อมแหลมล้อมแหลม2-3ต้นเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราคนเมืองเงินเดือนก็เยอะทุกคนเนาะแต่เราอะยากจนเรื่องอาหารมากเพราะว่าตอนที่พอเริ่มโควิดเนี่ยพี่โทรไปหาคุณพ่อด้วยความเป็นห่วงพ่ออยู่ต่างจังหวัดพ่อมีอะไรกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นห่วงพ่อพ่อบอกเอ้าสบายมากเลยลูกเพราะว่าแค่ลงจากบ้านมาข้างบ้านเราก็มีอะไรเต็มไปหมดเราเลยมานั่งนึก
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ
เฮ้ยพ่อไม่ต้องออกจากบ้านพ่อมีของกินรอบบ้านเหมือนอย่างที่ตอนเด็กๆเราโตมาแล้วเราเจอก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยย้อนมานั่งนึกถึงตัวเองว่าโอ้นี่เราเป็นคนเมืองเรามีสตังค์แต่ถ้ามันเกิดวิกฤตแบบนี้
อืม ค่ะ
สตังค์อ่ะก็ช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะเราขาดความมั่นคงทางอาหารคือขาดอาหารที่ดีด้วยนะคะเราเรียนมาแล้วเราศิษย์มีครูนี่นะเอาเลยค่ะตอนแรกก็ค่อยๆเริ่มแบบพี่เอามาปลูกตรงนู้นตรงนี้พี่ก็เลยไปขอคุยกับกรรมการเพื่อทำสวนเล็กๆ
ค่ะ ผลลัพธ์ค่ะที่สะท้อนจากตัวเองหลังจากที่ผ่านการอบรมเนี่ยได้อะไรบ้าง
สะท้อนจากตัวเองเราได้ความรู้ที่เป็นหลักทฤษฎีหลักวิชาการมากขึ้นเราไม่ได้รู้ลึกรู้จริงแต่พอเราไปเรียนเนี่ยเรารู้หมดเลยทฤษฎีวิชาการสิ่งที่ควรจะเป็นหลักการทั้งหมดเรารู้หมดเลยมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเราสามารถที่จะไปเล่าบอกต่อได้ด้วยความมั่นใจไปขอคุยกับกรรมการเลยแล้วก็บอกว่าเราขอทำแปลงผักเพราะว่าเดิมพื้นที่ตรงนี้มันคือกระถางต้นไม้ที่เขาไม่ใช้แล้วอะค่ะเอามาทิ้งกองไว้ละเกะละกะก็กรรมการเขาก็คิดที่จะปรับภูมิทัศน์ใหม่อยู่แล้วเขาไปจ้างบริษัทมาแล้วออกแบบละแล้ววันนั้นน่ะพี่ก็เลยขอเขาเข้าด้วยเขาก็เอาแบบมาให้ดูแล้วมันแพงพี่ก็เลยบอกว่าระหว่างที่ยังตกลงกันไม่ได้พี่ขอพื้นที่เล็กที่สุดคือตรงนี้มันประมาณ35ตารางเอามาทดลองทำแปลงผักแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนานั่นแหละ
อืม สวนนี้ สวน ค่ะ ค่ะ เออ
พอสถาปนิกเขาก็คั้นบอกพี่โคกหนองนา มันรกมากเลยนะ
ทุกคนก็จะคิดว่าโคกหนองนาจะต้องเป็นพื้นที่ใหญ่ต้องทำนา
ใช่ ใช่ต้องมีโคกมีหนองมีนาใช่
นะเป็นพื้นที่การเกษตรต้องมี ใช่สมชื่อเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวพี่ค่อนข้างเข้าใจว่าถ้าเราเข้าใจ เศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์พระราชาเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์หรือ apply ได้หมดเพราะอาจารย์ยักษ์สอนพวกเราเสมอว่าอย่าติดตำราถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาหลักการหลักคิดทฤษฎีนั้นน่ะเอามาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับภูมิสังคมของเรา
ก็เห็นจากคอนโดนะคะพื้นที่น้อยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจะมีเยอะนะอันนี้คือเยอะที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> พี่แอนแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ด้านบนใช่ไหมคะของคอนโดนี้พี่แอนก็
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะพอดีเราใช่พอดีเราสามตึก
ทำด้วยนะ ค่ะ
คือแยกว่าแต่ละตึกก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางของตึกตัวเองเนาะอย่างของพี่ตึกสองอันนี้ก็คือเราขอกับเฉพาะกรรมการตึกสองพี่ก็ขอไปขอกรรมการอีกสองตึกก็คือขอทั้งหมดสามตึกเพื่อที่ว่าเราจะขอใช้พื้นที่มันรกร้างมันไม่ได้สวยงามใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ดูแล้วมันไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์หรือไม่สวยงามนะคะ
เอามาทำหมดเลยค่ะก็กลายเป็นแปลงเพาะบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ข้างบนตอนนี้ของพุ่งกำลังสวยมากเลยค่ะที่เคยปลูกข้าวด้วยนะคะปีที่แล้วปลูกข้าวปีที่แล้วปลูกข้าวบนระเบียงนกมากินรอบแรกนี่คือไม่เหลือเลย
ค่ะ ค่ะ
นกมีความสุขมากเท่ากับเราแบ่งปัน100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นเราแบ่งปันทุกอย่างจริงๆค่ะไม่ใช่แค่คนนะสัตว์สภาพแวดล้อมได้หมดค่ะ
ใช้ทุกอย่างที่เราได้ไปเรียนมาจากในโครงการนะคะทีนี้อยากรู้แล้วว่าเขาสอนอะไรบ้างในโครงการค่ะพี่แอน
ใช่ค่ะ สอนศาสตร์พระราชาทั้งหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่การออกแบบพื้นที่ทฤษฎีทั้งหลายเรื่องพยากรณ์คือดินฟ้าอากาศดินน้ำลมไฟเราต้องรู้หมดนะคะสภาพแวดล้อมคือเพื่อนบ้านชุมชนต้องรู้เขารู้เรารู้ฟ้าดินรู้สถานการณ์ต้องรู้ทั้งสี่รู้เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สี่รู้เราจะทำสำเร็จเขาคือคนที่เขาจะไม่เห็นด้วยกับเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องรู้ว่าเขาคิดยังไงและเราต้องพยายามไปปรับเขารู้เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรเรามีจุดมุ่งหมายยังไงนะคะรู้ฟ้าดินก็คือจะต้องอุตุพยากรณ์ทั้งหมดร้อนฝนหนาวหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรเราจะต้องรู้แม้กระทั่งปริมาณน้ำฝนย้อนหลังไป5
อืม ค่ะ ค่ะ
ปีค่ะอย่างที่นี่ก็เหมือนกันที่นี่ก็ใช้ที่นี่จะได้แค่แดดเช้าเพราะฉะนั้นต้นไม้ตรงนี้เราต้องออกแบบว่าเราจะต้องรู้ด้วยว่าเราจะปลูกได้ต้นไม้เฉพาะที่ได้รับแดดเช้าชอบแดดเช้าแดดแรงทั้งวันนี้ปลูกไม่ได้เขาจะตายอันนี้คือรู้ฟ้าดินเนาะรู้สถานการณ์ตอนนี้เอลนิโย
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้โลกร้อนตอนนี้ PM 2.5 ถ้าเรารู้สถานการณ์ของโลกนี้พอเราได้สี่รู้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราได้วิชาการแต่พอเราเอาวิชาการทั้งหมดมารวมกันพอเรารู้ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเราก็ทำได้หมดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณทำได้หมด
เป็นสวนสวยที่กินได้
สวนสวยที่กินได้อยู่กลางเมือง
อ่า สวนสวยกินได้อยู่กลางเมือง
แบ่งปัน 100%
เพิ่มการแบ่งปันเข้าไปอีกนะคะพี่แอน
ใช่อันนี้สำคัญเลยของเราคือแบ่งปัน 100% ทุกคนสามารถที่จะมาเด็ดได้
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะตึกสองเป็นคนทำแต่ลูกบ้านตึกหนึ่งลูกบ้านตึกสามก็สามารถที่จะมาเด็ดได้
ค่ะ
ของเราข้างหลังก็จะเป็น office building ข้างหน้าเราก็จะมีหมอนมีอะไรเวลาคนที่เดินผ่านเขาก็เด็ดได้
ใช่
เราไม่เคยว่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยแบ่งปันแบบ 100%ไม่มีเงื่อนไขว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณมีความต้องการอยากออกไป
อืม ค่ะ
ในจำนวนที่พอเหมาะนะคะ เพราะเราก็จะเขียนป้ายไว้ว่าขอให้พอเหมาะพอเพียงของตัวเองอันนี้พี่คิดว่าได้ผลแล้ว เพราะว่า ยอดอ่อมแซบที่มันเด็ดหายไปก็ยังมียอดเหลือเผื่อเพื่อนบ้านแล้วมันหมุนเวียนได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์การเอื้อเฟื้อการแบ่งปันความมีน้ำใจนั้นมันเริ่มเกิด
พี่แอนเล่าถึงช่วงแรกๆค่ะย้อนกลับไปคนรอบข้างเขามองพี่แอนยังไงตอนแรกค่ะ
คนรอบข้างถ้าเป็นในครอบครัวเนี่ยเขารู้เพราะว่าพวกเราไม่ได้เพิ่งเริ่มทำเนาะพวกเราทำเป็นจิตอาสากันมานานมากๆคนรอบข้างเนี่ยไม่มีใครไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่อยู่ในตึกต่างหากถือโอกาสอธิบายและตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจพอเข้าใจแล้วทุกคนก็ support และตอนนี้ก็จะเริ่มมีแบบว่าลูกบ้านบางคนที่เขามาเด็ดๆเขาก็จะเอาเมล็ดผักบ้างพันธุ์ผักอะไรบ้างมาให้เพื่อให้ปลูกต่อแล้วเขาก็จะภูมิใจว่าอันเนี้ยที่เอามาจากบ้านที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็มีหลายอย่างที่มีการแบ่งปันที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มาจากลูกบ้านแล้วก็เพื่อนๆพึ่งตน แล้วมันมีความน่ารักเพราะอย่างบางคนเนี่ยเป็นพ่อแม่บางทีเขาเคยเห็นต้นไม้บางอย่างเขาก็จะแบบเดินมาแล้วเขาก็จะชี้ให้ลูกดูโอ้เนี่ยตอนเด็กๆอะแม่เคยเห็นอันนี้มันกินได้แล้วก็พี่ภูมิใจแหละอันนี้เป็นความภูมิใจที่สามารถทำให้เด็กๆหรือแม้แต่ผู้ใหญ่หลายคนในคอนโดเนี่ยทานผักได้มากขึ้นเราก็สอนเด็ดยอดนะคะเอาไปใส่เอาไปผัดก็ได้ทำใส่บะหมี่อะไรก็ได้มันเหมือนเราก็ได้เพิ่มทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นเนาะเราจะมีไฟจะสวยมากมีคนมานั่งอ่านหนังสือมานั่งดื่มกาแฟอย่างแล้วก็รถเข็นพาลูกพาเด็กๆมานั่งเพราะว่าเขาได้อากาศบริสุทธิ์
อืม สวยงามแล้วก็กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนะคะเรื่องของการตกแต่งนะตรงนี้พี่แอนออกแบบเองหรือเปล่าคะเลย
พยายาม ใช่ค่ะตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ยพี่แตงตอนนั้นสถาบันอาสมศิลป์พี่แตงถ่ายคลิปไปให้อาจารย์ยักษ์ดูเพราะตอนนั้นพี่เปิดน้ำให้ดูด้วยนะว่าคลองไส้ไก่มันไหลยังไงอาจารย์ยักษ์ถึงขนาดจะต้องตามมาดู
ค่ะ
เป็นโมเดลแรกของในเมืองด้วยค่ะแล้วอาจารย์ยักษ์ก็เลยให้คำแนะนำแปลงที่สองควรจะต้องมีน้ำตกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยทุกที่คือออกแบบเองหมดเลยก็อาศัยจากการเรียนรู้จากพึ่งตนนั่นแหละค่ะมันได้กำไรมหาศาลโดยเฉพาะอะไรรู้ไหมคะโดยเฉพาะกัลยาณมิตรค่ะพี่ว่าเป็นแหล่งรวมคนดีเพราะว่าคนจิตใจดีทั้งนั้นเลยขับรถมาเองจากแบบปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยปลูกให้ด้วยตอนที่ทำแปลงก็มีเพื่อนพึ่งตนมาช่วยกันด้วยค่ะน่ารักมาก
อืม โอ้ เป็นกัลยาณมิตรจริงๆค่ะ
จริงๆค่ะมีความสุขมากเลย
ทีนี้พอเวลาผ่านไปค่ะจากสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะคลี่คลายอะไรทำให้พี่แอนเปลี่ยนความคิดหรือว่าตระหนักถึงการอยากจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสังคมบ้าง
สถานการณ์โควิดเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คนทั่วโลกตระหนักเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยทำลายธรรมชาติไปเยอะ
อืม
การทำลายธรรมชาติโดยที่ไม่คำนึงถึงความสมดุลธรรมชาตินี่แหละที่ทำให้โลกมันกลายเป็นแบบนี้เรากลายเป็นคนยากจนคนที่มีสตางค์แต่ไม่สามารถซื้ออาหารดีๆกินได้เพราะเราอยู่ในเมืองเราก็เลยลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้คนในเมืองทั้งหลายรู้ว่าไม่ว่าคุณจะมีที่น้อยแค่ไหนคุณสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ตัวคุณเองและเพื่อนบ้านการแบ่งปันความมีน้ำใจความเมตตาต่อกันถ้าเราสามารถให้มันกลับคืนขึ้นมาได้อะค่ะเรามีน้ำใจต่อกันเราแบ่งปันต่อกันพี่คิดว่าโลกใบใหม่ธรรมชาติมันเริ่มแย่ลงเราสามารถที่จะย้อนกลับไป มีน้ำใจต่อกันเพื่อนบ้านรู้จักกันเราไม่เคยต้องมีรั้วเพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านเป็นรั้วให้เรามีแกงถ้วยหนึ่งเราก็แบ่งเพื่อนบ้านเราอยากให้โลกใบเก่านั้นกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่โลกใบใหม่ที่ยังอยู่ก็คือเทคโนโลยีโดยเอาความดีของเทคโนโลยีของโลกใบใหม่มารวมกับโลกใบเก่าความสงบสุขสวยงามแบ่งปันมีอาหารการกินที่ดีเอามารวมกันได้เนี่ยมันจะเป็นโลกที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
พี่คาดหวังว่าพี่จะเป็นเครื่องจักรตัวเล็กๆอันนึงที่จะทำให้มันเกิด
อืม ค่ะ
ช่วยกันนะคะถ้าเราช่วยกันทุกคนนะพี่ว่ามันกลับมาได้
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะพี่แอนเห็นอะไรชัดบ้างการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยพี่แอนคิดว่าก่อให้เกิดผลยังไงบ้าง
ความเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งลูกบ้านเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันแล้วก็เราจะเห็นว่าความเขียวได้ทั้งสิ่งแวดล้อมความแบ่งปันได้ทั้งอาหารที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราแอบแฝงความรู้ไปในตัวอยู่แล้วอธิบายเล่านู่นเล่านี่เขาก็จะค่อยๆรู้ขึ้นไปเรื่อยๆศาสตร์พระราชามันดีอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ อืม เห็นเป็นรูปธรรม
ชัดเจนมากค่ะ
ชัดเจนใช่ค่ะเป้าหมายต่อไปค่ะพี่แอนอยากจะแก้ปัญหาสังคมในด้านไหนอีกบ้างคะแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำอะไรอย่างไร
ตอนนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นว่าโลกร้อน
ค่ะ
เป็นทางการแล้วคือเอลนีโญเนาะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าตอนนี้ ยุทธการสร้างโลกให้เย็นที่อาจารย์ยักษ์ทำ แล้วก็การลดโลกร้อน
ค่ะ
การเพิ่มปริมาณทุกอย่างการปลูกต้นไม้การทำสวนครัวการสร้างความมั่นคงทางอาหารการลดการใช้ขยะการใช้น้ำซึ่งมันเป็นองค์รวมที่มันทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกขึ้นมาพี่คิดว่าเราต้องช่วยกันตรงนี้พี่ก็ช่วยกับพึ่งตนนี่แหละค่ะพอดีกลุ่มพึ่งตนเพื่อชาติเนี่ยทำเรื่อง การลดโลกร้อนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากคนที่น่าเคลื่อนที่สุดก็คือเด็กน้อยค่ะเด็กนักเรียนเนาะถ้าเด็กๆเขาได้ความรู้อะไรไปเขากลับไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครองจะทำตามลูก
อืม ค่ะ
ลูกเล่าให้ฟังลูกเอาไข่เป็ดลูกเอาต้นไม้มาอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านพ่อแม่ก็เริ่มโดยเฉพาะปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านก็เริ่มแบบจะทำบ้างโอเคทำทำทำมันก็ขยายไปได้เรื่อยๆตอนนี้เราก็เลยจะทำค่ายโลกร้อนคือเราจะทำเป็นค่ายสร้างค่ายคือเราจะทดลองทำค่ายโลกร้อนขึ้นมาโดยเชิญคุณครูที่เคยทำค่ายมาสร้างกิจกรรมและพวกเราเองก็ไปเรียนด้วยในวันที่ 16 ถึง 18 มิถุนายนนี้นะคะมันก็เหมือน 0.9 พี่เลยคือเราเป็นการทดลองเพื่อทำค่ายดูซิว่าค่ายเนี้ยถ้าลองทำดูแล้วมันจะออกมาสำเร็จแค่ไหนแล้วเราก็จะเอาไปขับเคลื่อนตามโรงเรียนต่างๆเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเริ่มจากเด็กแล้วก็ค่อยๆเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปมันก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยแต่ว่าพี่คิดว่าพอเสร็จค่ายเนี่ยเราจะสามารถขับเคลื่อนได้เลย
อืม ค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้พี่แอนได้นิยามค่ะของคำว่าคนพึ่งตนเพื่อชาติว่าคือใครแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ
คนพึ่งตนเพื่อชาติในความหมายของพี่ก็คือคนทุกคนค่ะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทุกคนในโลกนี้เลยเพราะว่าตอนนี้สภาวะแวดล้อมของทั้งโลกเนี่ยมันวิกฤตแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราตระหนักรู้เรื่องนี้และเราสามารถที่จะทำทุกอย่างตามศาสตร์พระราชาเพื่อพึ่งตนเองได้แล้วเนี่ยพอเราพึ่งตนเองได้แล้วเราจะสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วก็พร้อมที่จะ ลุกขึ้นมาทำ เพื่อช่วยไม่ใช่แค่ตัวเอง ไม่ใช่แค่เพื่อประเทศชาติแต่เพื่อช่วยโลกทั้งโลก